สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเมื่อช่วงกลางวันสังเกตเห็นกล่องขนาดใหญ่สองใบตั้งอยู่บริเวณกลางสระน้ำ แต่ตกดึกมาก็ไม่เห็นแล้ว และช่วงเวลาดังกล่าวพบชายขับรถเก๋งท่าทางพิรุธ พร้อมกันนี้ยังได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่บริเวณริมสระน้ำหนองหลุมหิน บ้านสร้างขุย อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร พนักงานสอบสวนร้อยตำรวจเอกถาวรใจปัดขารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.พังโคน พร้อมด้วยพนักงานพิสูจน์หลักฐานและกู้ชีพกู้ภัยจึงรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบชายต้องสงสัยทราบชื่อคือนายเออายุ สามสิบห้า ปี เป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต ยืนอยู่บริเวณริมสระลักษณะพูดจาให้การวกวน ทางเจ้าหน้าที่จึงเข้าควบคุมตัวไว้ก่อน ส่วนบริเวณจุดเกิดเหตุพบแท่นเหล็กสร้างขึ้นมาอยู่กลางน้ำ เจ้าหน้าที่จึงลงค้นหากล่องใบดังกล่าว ในน้ำพบเป็นกล่องเหล็กขนาดใหญ่เท่าตัวคนสองกล่อง แต่ละกล่องบรรจุร่างของชายและหญิงเสียชีวิตอยู่ภายในกล่องละหนึ่งศพลักษณะกล่องดูเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน บางส่วนของกล่องปิดผนึกด้วยเหล็กแผ่น แต่ก็เหลือช่องไว้ให้น้ำเข้าได้บางส่วน ด้านนอกถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ สองถึงสาม ชั้น ล็อกด้วยกุญแจอย่างแน่นหนา ภายหลังทราบชื่อคือนายประหยัดอายุ หกสิบหก ปี ชาวบ้านตำบลสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร และนางสาวเพียงเพ็ญชาวบ้านสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครผู้เสียชีวิตทั้งสองรายมีความสัมพันธ์เป็นพ่อและน้องสาวของผู้ต้องสงสัย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายเอนามสมมุติผู้ต้องสงสัยไว้สอบปากคำ เนื่องจากมีท่าทีพิรุธ ขณะนี้ผู้สื่อข่าวอยู่ระหว่างลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า